ไอ้เที่ยงได้หยังกินแลง ได้หยังกินแลงแล้วบ่จ้า นี่นะคะ เห็ดขอนขาวค่ะ เห็ดขอนขาว เขาฟังอะไรไม่รู้ข้างหลัง สวัสดีทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ที่มากดไลค์จ้า ใกล้แล้วล่ะพี่วึง เดือนหน้าจักสิผ่านบ่ผ่านบุ ไอ้เที่ยงให้หัวใจพลังบวกมานะคะ ไอ้เที่ยงข้ามกับให้ช่องยูทูบมาสองช่องค่ะ ขอบคุณหลายจ้า ใส่ผักใส่ปลาแดกบ่ล่ะใส่จ้า เดี๋ยวจักหน่อยก่อนสิใส่ปลาแดกให้เบิ่ง ปลาแดกนี่ใส่แน่นอนค่ะ ใส่เป็นขวดเลยค่ะพี่วึงค่ะ แป้งนัวผงนัวจ้า ปลาแดกก็ใส่ค่ะ ของขาดบ่ได้เด้ปลาแดก พี่วึงจ้า ปลาแดกขาดบ่ได้นะคะ นี่คือปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลย ยิ่งละยิ่งเยอะยิ่งดี เออ เพราะว่ามันสิเค็ม มันสิเค็ม ขึ้นไปโลด ให้ผ่านไป แล้วก็ทำคลิปสั้นลง หนูเฮ็ดอยู่ค่ะ พอดีมีคนบอกว่าให้หนูกดเฮ็ดคลิปสั้น 5 นาทีอย่างนี้ แต่ก่อนหนูบ่ฮู้เลย เฮาขึ้นไลฟ์เฮาก็บ่ได้กดตรงว่าเฮ็ดคลิปสั้น 5 นาทีเนาะ แต่ก่อนไลฟ์อย่างเดียว ไลฟ์อย่างเดียว ไลฟ์อย่างเดียว แล้วก็เวลานั้นก็ไปกดใส่เพลย์ลิสต์ ใส่เพลย์ลิสต์พร้อมจ้ะ ใส่เพลย์ลิสต์ด้วย มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่เวิง มื้อนี้บ่ได้ลงคลิป ไม่กินครับ มื้อเย็นหลับคานมครับ คืออะไรเนาะ ไอ้เที่ยงธรรม นี่มากินหมกโซดกับข่อยนี่ มาใส่อันแป้งนัวให้บ่เนี่ย ใส่หลายๆ แป้งนัวให้แซ่บ ให้ใส่หลายให้แซ่บเพิ่นว่า ขอบใจไอ้เที่ยงเด้อ ให้หัวใจพลังบวกมาอีกสองดวง ขอบคุณหลายจ้าพี่เวิง ไอ้เที่ยงธรรม แค่ปลาแดกกับอันเกลือเฮาตำใส่กับบักพริกแล้วเนาะ พริกกับอันนี้ล่ะ เฮาก็ใส่ชูรสแป้งนัวเข้าไปก็แซ่บเลยเด้นี่ เฮาถ้ามันสุกๆ แล้วเฮาก็เอาใบผักอีตู่ใส่จ้ะ ใบผักอีตู่ใส่ กินแต่นมนั่นเนาะ นอนหลับคานมเมียนั่นล่ะ หลาย คนเราก็บอก คือได้เลย ไผเคยกินบักถั่วนี่แน่ พี่วึงเคยกินบักถั่วอันนี้บ่ ตำแซ่บๆ เด้อนี่ กินกับลาบก็กรอบๆ แซ่บๆ บักถั่วอันนี้ นี่ เห็นบ่นี่ บักถั่วอันนี้ มาละ 10 บาท เอามาตำก็แซ่บๆ เอากินกับลาบก็กรอบๆ เดี๋ยวก็เอาคลิปทำอาหารลง 5 นาทีไฮไลท์จ้า ขอบคุณค่ะ นี่กรอบๆ แซ่บๆ เนี่ย หนูก็เฮ็ดเอา นี่ล่ะ บักถั่วอันนี้ก็แซ่บ ไม่เคยสักทีครับ รสชาติอร่อยกว่าสีเขียวหรือเปล่า แม่น รสชาติมันจะหวานกว่าเด้อ มันจะหวานกว่าสีเขียว อันบักถั่วอันสีนี่ นี่ ถั่วลายๆ แบบนี้ รสชาติมันจะหวานกว่า แล้วก็ความกรอบมันก็จะกรอบ กรอบ กรอบกว่าสีเขียวนั่นแหละ เอามาตำก็แซ่บ เอามาตำก็แซ่บจ้า หมากถั่วลาย แม่น บักถั่วลายนี่ นี่ เอามาขาย ไปพ้อเขาเอามาขาย แต่ก่อนบ่มี แต่ก่อนมีแต่สีเขียวกับสีม่วง แต่ก่อนน่ะ ไปพ้อก็เลยมาติดใจเอามากิน อันลงคลิปมื้อนั้น เอามากินกับขนมจีนบ่ เฮาก็กินบักถั่วแกล้มเนาะ ยอดวิวได้เกือบ 500 วิวพู้นเด้อ คลิปยาวก็ได้ <laughs> คลิปยาว คลิปหนึ่งอัน ได้อยู่เป็นเพื่อนแค่ 3 ชั่วโมงพอ <laughs> ข้อยเอาแค่ชั่วโมงเดียวล่ะ อ้ายเที่ยงจ๋า ข้อยบ่เอาโดนดอก โอ้ย สิให้อยู่ฮอด 3 ชั่วโมง เดี๋ยวพี่แสงดาวลาวก็ด่าข้อยเท่านั้นแหล้ว มื้อเช้าเนี่ยก็มีคนมาเฝ้า มีอันน้องอันนพพลสตอรี่มาอยู่นำเป็นชั่วโมงเลยจ้ะ มื้อเช้านี่ สุกละไป เห็ดมันสุกบ่ยากนะเนาะ มื้ออื่นว่าจะสิลงคลิปว่าซั่น บ่ได้ลงคลิป มื้อนี้มื้อที่สอง บ่ได้ลงคลิป 3 มื้อแล้วมั้ง ขากล้องเสีย เออ มื้อนี้มื้อที่สามแล้ว บ่ได้ลงคลิป เดี๋ยวมื้ออื่นนั่นล่ะจะได้ลงคลิปแล้วจ้ะพี่น้อง มื้ออื่น คลิปก็โอเคอยู่ วิว 300 200 400 บ่ถึง 100 ก็มีจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังดอก แกงเห็ดค่ะ มื้อแลงแกงเห็ดค่ะ เมนูเย็นนี้กินกับข้าวเหนียวเย็น โอ้ กินกับข้าว